ดีนะสักตัวแล้วนะไปไหนหยุดนะ
ยายก็โอ้โห ทางนี้ดีกว่า
ไม่พ้นแล้วมาโถยไปวันวันทำไมวะ
ยาย
นี่นะ
นี่นะ
โอ้ย
ขอโทษทีขอโทษทีขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
กล้าสู้เหรอ
โทษทีนะตายซะเถอะโทษที
นะขอโทษที อย่าอย่านะลูกพี่อย่าอย่าอย่า
ไม่อยู่เลย
จิ้มซะดีแม่
อย่าบังคับกันนะผมไม่อยากฆ่าคน
ไปตายซะเถอะไป
ฮะยาย
อย่า
โอ้ย
นี่แน่
บอกว่าอย่าบังคับกันไงเอ้ย
โอ้ย นี่
นี่นี่
ฆ่า
นะ ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจ
สู้วะสู้
ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหค้างที่คอเนี่ย
พี่หยุดได้แล้วเดี๋ยวก็มีคนตายหรอก
โอ้ย
จะทวงยังไงผมก็ไม่มีจ่ายหรอกรู้ไหมมันเหนื่อยเปล่า ผมพอมีวิชาติดตัวเอางี้ไหมผมช่วยพวกพี่ฆ่าคนหนึ่งถือว่าเจ้ากันนะ
จะบ้าเหรอถ้าลูกนี่ตายหมดพวกเราก็กินเออสิ
เอา ไม่จำเป็นต้องฆ่าลูกหนี้หรอก ชีวิตนี้
ได้ไหมวะ
พวกพี่ต้องมีคนไม่ถูกชะตาบ้างละนี่บอกชื่อมาเลยบอกชื่อมานะ
ไม่ต้องฆ่าคนก็ได้ฉันเห็นว่านายฝีมือดีช่วยตรงนี้ให้สักสองเจ้าทวงได้ก่อนค่อยว่า
นี่
เออใช่ใช่
กัน แต่ตอนนี้
ว้ายแหก โอ้ย
เทพเทวดากองทัพทหารฟ้าองค์เง็กเซียนเจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่เข็มตายซะเถอะตายซะเถอะ
เฮ้ย หลวงปู่เข็มบ้าบออะไรใช้นี่มาเสียจื่อหมิง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่มี
ไม่เกี่ยวกับนายเหรอนายเป็นคนกู้เงินไม่เกี่ยวได้ไง
เฮ้ย อ่ะนี่แหละ
เอ้ยนี่
ตามมาดิ
อย่าหนีนะ หายเฮ้ย เออนี่นี่พี่ชาย
ฮะ
เห็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อวิ่งลงมาไหม
โน่นโน่นโน่นนู่น
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย โอ้มา
ช้าจังเลยสองคนที่ให้หาเจอหรือยัง
คนที่พี่ตามไม่ทันใช่ไหมเอ๊ะ สมาชิกกรุ๊ปทัวร์ล่าผีเมืองไทยเป็นศพอีกหนึ่งรายผู้ตายตกจากตึกสูงครึ่งท่อนล่างและเป็นโจรหลังๆเนี่ยในเน็ตเขาคุยกันถึงกรุ๊ปทัวร์ล่าผีไงล่ะพี่
ตายแล้วเหรอ
สองคนที่พี่ตามหาน่ะอยู่ในกรุ๊ปทัวร์ด้วยนี่แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาดวงซวยหรือว่าเจอผีหลอกตอนที่ตายครึ่งท่อนล่างเละเป็นโจ๊กเลยทุเรศมากใช่ว่าคนที่ยังไม่ตายก็หนีไม่พ้นเหมือนกันน่ะ
ฉันไม่สนหรอกว่าจะเป็นผีหรือคนก่อนจะทวงหนี้ได้ห้ามมาตายเด็ดขาดอุ้ย
เออไอคนที่ชื่ออาเวยยังไม่เจอแต่เขามีเพื่อนที่ชื่อต้าวโยหลงนี่ที่อยู่
เฮ้ย
นี่ไม่เล่นข่าวฉันเหรอลูกพี่
ให้ทวงหนี้ได้ก่อนเถอะ
อ้ออ้ออ้อ
เฮ้ย ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักครับลูกพี่พอก่อนแต่ไม่เจอกันนานไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไห เฮ้ย
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่มันเป็นยาช่วยชีวิตฉัน
อืม อืม
ฉันรู้ว่าอยู่ไหนแล้วคณะคงไปกินข้าวที่ร้านเฉาฟ้า
อืมโกหกหรือเปล่า
เออเปล่านะเปล่าไม่ได้โกหกนะฉันไม่กล้าหรอกไม่โกหกขอให้รถชนตาย
อย่าโกหกนะฉันตามตัวนายเจอแน่
ขอบคุณครับขอบคุณ
อย่าหนีนะเอาไว้ อย่าหนี โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เธอจะฆ่าเขาก็ได้แต่ฉันขอทวงหนี้ก่อน พอฉันได้เงินแล้วเธอค่อยฆ่าเขาฉันรับรองจะไม่เปิดเผยโอเค นี่